สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาฝึกอ่านคำสระอีกันนะคะ คำที่หนึ่งกออีกี ดออีดี จออีจี ตออีตี บออีบี ชออีชี หอมออีหมี ฝออีฝี ผออีผี นออีนี คออีคี มออีมี ดออีดี มีดี มออีมี รออีรี สออีสี คออีคี รออีรี คีรี ทออีที ชออีชี วออีวี ชีวี มออีมี สออีสี มีสี ออีอี ผออีผี อีผี ตออีตี ผออีผี ตีผี ปออีปี ดออีดี ปีดี ฟอรออีฟรี นักเรียนอย่าลืมไปฝึกอ่านนะคะ สวัสดีค่ะ